กราบสวัสดีชาวคนรักต้นไม้ทุกคนครับผม พบกับช่อง TONI SKILL อีกเช่นเคยครับผม วันนี้เราจะมาพาไปชมเจ้ากวักพระพรหมด่างครับผมที่ผมซื้อมาโอ้โหควันเข้าตา ที่ผมซื้อมาหลายเดือนแล้วครับผมจะพาไปชมนะครับว่า ตอนที่ซื้อมาครับ ราคา โอ้ <laughs> ราคาสองร้อยเคครับ เลยราคาสองหมื่นบาทครับ ตอนนี้หลายใบแล้วครับผมจะพาไปชมครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกวักพระพรหม ป่าด่างครับผมในกวักพระพรหมป่าด่างนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นด่างขาวนะครับ ผมต้นนี้ซื้อมาอยู่ที่สี่พันบาทครับ มันก็ทรงมันก็จะคล้ายกวักพระพรหมบ้านนะครับ ผม แต่เป็นลักษณะการด่างจะเป็นสีขาวครับ ผมดูครับ ลำต้นก็คล้ายกันนะครับ ผมนี่ครับ แต่ทรงใบจะไม่สวยเท่ากวักพระพรหม ด่างของธรรมดานะครับนี่ครับ อันนี้กวักพระพรหมป่านะครับ อันนี้กวักพระพรหมบ้านด่างครับ ผมนี่ครับ ต้นนี้ที่ได้มา นานแล้วครับ ประมาณสองสามเดือนแล้วครับ ตอนได้มาสองสามใบเองนะครับผมนี่ครับ แต่ต้นเนี้ย ประมาณอยู่ผมประมาณสองสามเดือนแล้วครับ ผมนี่ครับ นี่ครับ ผมก็จะเอาน้ำรองกระถางไว้นะครับ เพื่อรักษาความชื้นครับผมนี่ จะให้ดูทั้งสองอย่างนะครับ ดูครับ ผมไม่แน่ใจว่าต้นเนี้ยโตไปมันจะใหญ่เท่ากันหรือเปล่า แต่คงกวักพระพรหมป่ามันคงใหญ่ไม่เท่ากวักพระพรหมบ้านแหละครับ ผม ลักษณะ การด่างของเจ้าเนี้ยครับกวักพระพรหม ด่างเนี่ยต้นนี้มันจะด่างมันมีด่างขาวกับด่างเหลืองนะครับต้นนี้ด่างขาวครับ ดูครับใบใหญ่มากครับ สวยงามมากสำหรับมือใหม่ชาวคนรักต้นไม้ ที่ไม่เคยเห็นกวักพระพรหมป่าด่างคลิปนี้แล้วก็มีให้ชมกันครับนี่ครับ ต้นนี้ใหญ่มากดูครับเดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับนี่ครับ ดูครับสวยมากครับผม ลักษณะลำต้นนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับผมนี่ครับ อันนี้ ลักษณะลำต้นดูการด่างมีเชื้อด่างมันจะวิ่งขึ้นมาแบบนี้ครับ อ่าวัตถุการปลูกก็เหมือนบอนกระดาษดำด่าง หรือเป็นบอนกระดาษด่างก็ได้ครับ ใช้วัตถุปลูกเดียวกันครับ ใช้ความชื้นสูงนะครับ ผมนี่ครับ อันนี้ก็เป็นกวักพระพรหมป่าด่างครับ ใบก็จะเล็กกว่าแล้วก็ ทรงใบเนี่ยครับ ไม่สวยเท่ากวักพระพรหมบ้านด่างนะครับ ผม นี่ครับ มาเทียบกันเลยนะครับ ผม ราคาก็กวักพระพรหมบ้านด่างจะแพงกว่ากวักพระพรหมป่าด่างนะครับผมนี่ครับ คลิปนี้เราก็มาอัปเดต กวักพระพรหมบ้านด่างกับกวักพระพรหมป่าด่างครับผม คลิปนี้ มือใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TONI SKILL ด้วยครับผมกราบสวัสดีครับ